สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่และรายการ Say Hi สายสุขภาพ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวน่ารู้ และสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของโรคอ้วนในเด็กค่ะ โรคอ้วนในเด็กมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปี สาเหตุหลักๆ มาจากปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม เช่น การรับประทานอาหาร การใช้ชีวิตแบบนั่งๆนอนๆ หรือการติดอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ เป็นเวลานานโดยขาดการออกกำลังกาย นอกจากนี้อาจจะทำให้เด็กบางคนมีปัญหาทางจิตใจ และอาจจะก่อเกิดปัญหาด้านสุขภาพตามมามากมายอีกด้วย ปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตใจเหล่านี้อาจจะทำให้เด็กๆขาดความมั่นใจ และก่อเกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้ในอนาคตนะคะ ฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่จึงควรที่จะใส่ใจดูแลอาหารการกินของบุตรหลาน ให้เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำหนักมากจนก่อเกิดเป็นโรคได้ในอนาคตนะคะ และวันนี้เราก็มีนักโภชนาการค่ะ ที่จะมาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันหรือวิธีการทำอย่างไรเพื่อให้เด็กห่างไกลจากโรคอ้วน ไปฟังกันเลยค่ะ
ขึ้นชื่อว่าอาหารหวานนะคะ ก็จะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้วนะคะสำหรับน้ำตาล 1 กรัมก็จะให้พลังงาน 4 แคลอรี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานมากเกินไปก็จะทำให้เกิดพลังงานที่เยอะ แล้วก็สะสมในร่างกายทำให้เกิดโรคอ้วน นอกจากการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง แล้วก็น้ำตาลสูงแล้ว ก็จะมีปัจจัยอีกปัจจัยหนึงก็คือการรับประทานอาหารที่เยอะเกินไปมากเกินไปกินจุกจิกสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการไม่ออกกำลังกายหรือว่าไม่มีการเคลื่อนไหวร่างกายเลย เช่นการเล่นเกมเป็นเวลานานๆ สำหรับปริมาณน้ำตาลในอาหารที่จะขอเน้นก็คือปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มน้ำอัดลม1กระป๋องก็จะให้น้ำตาล 8 ช้อนชา หรือว่าถ้าเป็นขวดก็จะให้ประมาณ 10 ช้อนชานะคะ ปริมาณที่ควรบริโภคใน 1 วันก็คือ 6 ช้อนชานะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดโรคอ้วนได้ในอนาคตค่ะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดและหลีกเลี่ยงโรคอ้วนในเด็กนะคะ ก็คือ 1 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงต่อวันนะคะ งดอาหารพวกไขมันสูง เช่นฟาสต์ฟู้ดอาหารของทอดต่างๆ แล้วก็ขนมหวานเครื่องดื่มหวานๆของขบเคี้ยวต่างๆนะคะ ในระหว่างมื้อ ถ้าน้องๆปฏิบัติได้ตามที่แนะนำข้างต้นนี้นะคะ ก็จะทำให้น้องๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ น้องๆก็จะสามารถห่างไกลจากโรคอ้วน หรือโรคที่จะตามมาในอนาคตที่เกิดจากโรคอ้วน เช่น ไขมันเบาหวาน ความดันโลหิตสูง สุขภาพร่างกายของน้องๆก็จะแข็งแรงและสมบูรณ์แน่นอนค่ะ
ไม่ว่าโรคอ้วนจะเกิดขึ้นจากสาเหตุใดก็ตาม การป้องกันที่สำคัญลำดับแรกเลย ก็คือการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณพ่อคุณแม่ก็คือปัจจัยสำคัญที่จะคอยดูแล คอยให้กำลังใจ และอบรมให้ลูกหลานของท่านได้ตระหนักถึงปัญหาของโรคอ้วนค่ะ เพื่อที่ลูกหลานของท่านจะได้เติบโตไปเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรง มั่นใจในตัวเอง และพร้อมที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพที่ดีในอนาคตค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดด้านข้างนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Say Hi สายสุขภาพ บ๊ายบาย